สติ สตรี
ไม่มีเวลาให้ทุกข์
คุณผู้ฟังคะช่วงนี้สัญญาณจากรองศาสตราจารย์ดรแม่ชีกฤษณารักษาโฉมจากมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยมาแล้วค่ะวันนี้อาจารย์แม่จะคุยเรื่องอะไรคะต้น
เรื่องน้อมส่งเสด็จสู่สวรรคาลัยสมเด็จพระพันปีหลวงค่ะ
ค่ะนมัสการค่ะอาจารย์แม่
ธรรมสวัสดีดีเจสุนันท์ดีเจหทัยรัตน์และท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ
ค่ะเชิญอาจารย์แม่เลยค่ะ
ค่ะเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 เป็นวันที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จสวรรคต ซึ่งพระสงฆ์นิกรทั่วโลกนะคะ ก็ได้ถวายความอาลัย พอรุ่งขึ้นวันที่ 25 ตุลาคม 2568 สังเกตว่าท้องฟ้านะคะส่องแสงสีนวลอ่อนๆเพื่อถวายความอาลัยแม่ผู้ยิ่งใหญ่ของแผ่นดินไทย สมเด็จพระบรมราชชนนีพระองค์ทรงรับมูลนิธิสถาบันแม่ชีไทย ไว้ในพระบรมราชินูปถัมภ์ตั้งแต่พ.ศ. 2520 หลังจากนั้นก็ได้จดทะเบียนเป็นมูลนิธิสถาบันแม่ชีไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์พ.ศ. 2528 พระองค์ทรงเสด็จเปิดประชุม ใหญ่สถาบันแม่ชีไทยจำนวน 6 ครั้งนะคะ นอกจากนั้นก็จะเป็นผู้แทนพระองค์ได้เสด็จมาเปิดประชุม และเวลาพระองค์เสด็จมามีข้อความหนึ่งที่พระองค์ได้ประทานให้คณะแม่ชีไทยว่า ให้คณะแม่ชีไทยทุกคนมีความรักเมตตากรุณาจะเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง แม้แต่ต้นไม้ก็จะเจริญงอกงามรวดเร็ว อันนี้พระองค์ได้เสด็จมาประทานพระโอวาท ประมาณ6ครั้ง มีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะซึ่งคณะแม่ชีไทยก็จะจำ จนกระทั่งเท่าทุกวันนี้ก็คือในช่วงที่ เขมรอพยพเข้ามาในชายแดนไทย ในช่วงพ.ศ. 2522 เขมรอพยพหนีภัยเข้ามาอาศัยในชายแดนไทย สมเด็จพระ บรมราชชนนีพันปีหลวงพระองค์ได้ส่งแม่ชีไทย ลงไปอบรมผู้หญิงเขมรและเด็กๆเขมรในศูนย์อพยพ ลาดการุณสภากาชาดไทยเขาล้านจังหวัดตราด อบรมธรรมะให้กับผู้หญิงเขมรและก็เด็กเขมรอบรมวิชาชีพ โดยท่านผู้หญิงมณีรัตน์บุญนาคนางสนองพระโอษฐ์ท่านก็ได้ประสานงาน มาที่คณะแม่ชีก่อนที่คณะแม่ชีจะลงไปปฏิบัติงานที่ศูนย์อพยพเขมรเขาล้าน คุณหญิงถวิลหวังทุติยโพ เป็นประธานอบรมวิชาเคหพยาบาลให้กับ คณะแม่ชีไทย คณะแม่ชีไทยที่ลงไปปฏิบัติงาน 14 ชุดนะคะ ซึ่งเริ่มตั้งแต่วันที่ 11 พฤศจิกายน พ.ศ. 2522 จนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2523 ซึ่งคณะแม่ชีก็ประกอบด้วยสำนักแม่ชีสงบจิตอ่อนนุช 30 กรุงเทพ สำนักแม่ชีวัดบรมนิวาสสำนักแม่ชีวัดชนะสงครามสำนักแม่ชีวัดอโศการามสำนักแม่ชีวัดปากน้ำภาษีเจริญสำนักแม่ชีสันติธรรมารามสำนักแม่ชีบุญศรีมุนีกรสำนักแม่ชีวัดใหญ่ชัยมงคลอยุธยา สำนักแม่ชีธรรมนิมิตชลบุรีสำนักแม่ชีวัดสร้อยทองบางซื่อสำนักแม่ชีนาฬิกาวันอยุธยา สำนักแม่ชีวัดป่าธรรมโสพลลพบุรีสำนักแม่ชีสันติมาคมปราจีนบุรี สำนักแม่ชีสาวชะโงกฉะเชิงเทรา ศูนย์ที่คณะแม่ชีได้ไปอบรมพวกเขมรอพยพนะคะมีเขมรทั้งหมดในศูนย์ประมาณ 1,927 คนในช่วงที่แม่ชีลงไปแล้วก็ทยอยเขมรทยอยเข้ามาอย่างต่อเนื่องเป็นจำนวนมาก ส่วนเด็กที่พ่อแม่เสียชีวิตในระหว่างสงครามจำนวน 200 คน เด็กๆกลุ่มนี้ที่เข้ามาในศูนย์อพยพเป็นโรคมาลาเรียโรคไทฟอยด์ โรคท้องร่วงปวดท้องอาเจียนบางคนก็แผลเน่าเปื่อยเป็นฝีโรคขาดอาหารบางคนก็ผอมแห้งแรงน้อยอดอยากหนีตายเพราะว่าพ่อแม่ตาย <coughs> ในระหว่างสงคราม บางคนบางวันนะครับ เด็กเป็นโรคพร้อมกัน50คน
อ๋อค่ะ
บางคนก็เข้าข้างโคม่า ค่อนข้างจะโคม่าบางคนก็เจ็บหนักมีอาการสั่นเทามีพิษไข้อย่างรุนแรงแม่ชีบางคนที่เห็นเด็กเหล่านี้ กำลังแม่ชีเขามีหน้าที่วัดประหลอดนะคะเพราะว่าเขาได้ถูกอบรมมาเรียบร้อยแล้ว บางกลุ่มก็จะวัดประหลอดอีกคนหนึ่งทำหน้าที่จดบันทึกอีกคนหนึ่งทำหน้าที่เช็ดตัวให้พวกชาวเขมรที่ไม่สบายที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ และเด็กบางคนนะคะซึ่งเป็นเด็กผู้ชายเนี่ย คือเป็นไข้จับสั่น อย่างรุนแรงเลย แม่ชีเขาก็ คือสงสารมากก็เลยไปกอดเด็กคนนั้นไว้เพื่อ
ค่ะ
ให้อายอุ่นในความเป็นแม่เนี้ยเข้าไปถึงเด็กผู้หญิงบ้างเด็กผู้ชายบ้าง แม่ชีก็แบ่งงานกันทำดูแลพวกเขมรอพยพ นะคะ 1,927 คนนี่แหละค่ะ ก็ คณะแม่ชีทั้งหลายก็ทำด้วยความสงสารแล้วก็ทำเพราะว่าเป็นหน้าที่ ที่ได้รับคำสั่งจาก สมเด็จพระพันปีหลวง ซึ่งให้แม่ชีลงไปช่วยศูนย์อพยพเขมร คณะแม่ชีบางคนนะคะ ก็ได้เล่าคือท่านก็ยังมีชีวิตอยู่ตอนนี้ท่านอยู่ที่สำนักสงบจิต อ่อนนุช30ท่าน เมื่อเช้าก็ได้คุยกันท่านเล่าว่า ท่านก็ได้อาบน้ำให้เด็กเขมร เพราะว่าเขาไม่ได้อาบน้ำ หนีตายมา ไอตัวนี้เหนียวไปหมดเลย แล้ว มีแมลงวันตอมด้วย
ค่ะ
หนังหุ้มกระดูก พอผ่านศูนย์คัดกรองเข้ามาส่งเข้ามาในศูนย์อพยพ เด็กเนี้ย ตัวผอมมากเลย คณะแม่ชีก็ต้องพาเด็กมาอาบน้ำตัดผม เปลี่ยนเสื้อผ้าให้ใหม่ นะคะ แล้วก็คณะแม่ชีก็ถูกส่งไปบ้านหนองจานด้วยบ้านหนองย่าแก้วด้วย พวกคณะ UN ก็จะเป็นคนมารับนะคะให้ไปพักที่ วัดน้อยสีชมพูที่อรัญญประเทศ อย่างนั้น ก็คณะแม่ชีทั้งหลายก็ได้ทำงานจุดนี้ก็จะนึกถึง สมเด็จพระพันปีหลวง ดังนั้นในช่วงที่พระองค์ได้เสด็จสู่สวรรคาลัยคณะ แม่ชีมูลนิธิสถาบันแม่ชีไทยก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์อย่างล้นพ้น แล้วก็ขอน้อมส่งพระองค์สู่สวรรคาลัย ก็เลยนำเรื่อง ที่พระองค์ เป็นห่วงคนอพยพโดยส่งคณะแม่ชีลงไป14ชุดนะคะ14ชุดนี้จะปฏิบัติงาน ชุดละ10วัน ก็คือ ชุดสงบจิตอ่อนนุช30เนี่ยไป10วัน แล้วก็ชุดต่อมาก็จะลงไปเปลี่ยน ก็จะเป็นชุด วัดบรมนิวาส วัดชนะสงคราม ชุดนี้อยู่10วันก็กลับมาแล้วชุดวัดอโศการามสมุทรปราการก็จะลงไปเปลี่ยน ชุดวัดอโศการามอยู่10วันชุดวัดปากน้ำภาษีเจริญก็จะลงไปเปลี่ยนอย่างนี้ค่ะการทำงานในสมัย ที่เขมรอพยพเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภาร ของ กษัตริย์ไทยนะคะ
ค่ะค่ะเรียกว่าเป็นพระเมตตาที่ไม่เลือกชาติเลือกภาษานะคะ
ค่ะ
ทำให้เราน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านอย่างหาที่สุดไม่ได้จริงๆนะคะก็ร่วมน้อมส่งเสด็จสู่สวรรคาลัยนะคะแล้ววันนี้ขอบพระคุณอาจารย์แม่นะคะที่นำเรื่องมาเล่าให้เราได้ทราบถึงพระเมตตาของพระองค์ท่านอย่างหาที่สุดไม่ได้จริงๆนะคะขอบพระคุณค่ะอาจารย์แม่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะธรรมสวัสดีดีเจสุนันท์ดีเจหทัยรัตน์และท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ
ค่ะรองศาสตราจารย์ดร.แม่ชีกฤษณารักษาโฉมท่านผู้อำนวยการหลักสูตรพุทธศาสตร์มหาบัณฑิตค่ะ
สติ สตรี
ไม่มีเวลาให้ทุกข์